สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศที่เข้ามารับชมก็ดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินชาแนลเช่นเคยครับผม ฝากเป็นกำลังใจช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินเด้อครับผม ก่อนอื่นที่เข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนครับผม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ มื้อนี้อ้ายชัดจะพาพี่พาน้องไปหากินครับผม มีกระแป๋งใบเดียวครับผม ถ้าเบิ่งว่าอ้ายชัดจะพาพี่พาน้องไปหากินอีหยังกะ ตามอ้ายชัดมาเลยครับผม ตามมาเลย รับชมกันนะครับผม ของหากินยากพี่น้องเอ้ย กินปีละเทื่อ เลยครับผม บรรยากาศแดดจะร้อนๆเลยพี่น้อง แดดยามบ่ายครับผม อันนี้เป็นสวนลำไยเพิ่นตัดไปเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นเพลี้ยลงหลาย เขาก็เลยตัดขายบ่ได้ เขาปล่อยทิ้งครับ พี่น้องสงสัยว่ากะคูใบเดียวเอามาเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวชัดสิพามาหากินนะมึง ของแซ่บครับผม ของคนอีสาน กินปีละเทื่อ มาลุ้นไปนำกันว่าจะเป็นอิหยังพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้นคลองหลังบ้านพี่น้อง ข้างล่างก็จะแห้งหลายแล้วก็คนก็มาหากินหลาย เรื่องพี่น้อง ชัดจะล้างกระแป๋งก่อน ใส่น้ำหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง นี่นะ น้ำใส่ละพี่น้อง ตามชัดมาเลยครับผม น้ำให้พี่น้องเด้อ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง ว่าอาหารชั้นสูงเลยพี่น้อง อันนี้นะ อู้ย คุณนะ อู้ย พี่น้อง คุณนะ อู้ย อู้ย โอ้ย คุณนะ เบิ่ง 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 คุณนะ พี่น้อง คุณนะ มา โอ้ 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 กินปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย นี่ มาลุ้นกันทางนี้นะพี่น้องเนาะ ก้อย ก้อยเด้พี่น้องเอ้ย นี่ครับทาง โอ้ ตัวนี้บ่มีไข่เลยพี่น้อง ว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย กัดเบิดแล้ว ไป มาในห่มก่อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ อาหารชั้นสูงพุ่นน่ะ โอ้พี่น้องพุ่นน่ะ ฮังนี่พอได้อยู่ พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้พี่น้องก็จะได้กิน กินข้าวจักหน่อย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ หลายเว้ยหลายหลายหลายเว้ย หลายเว้ยหลายเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมดกัดอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> มดกัดพี่น้อง นี่แหละอยากกินของแซ่บพี่น้อง ครับเป็นแดงเบิด อาหารชั้นสูงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ปีนขึ้นสูงหรอก <laughs> หาหางที่มันต่ำๆพี่น้องนี่แหละ อยากกินก้อยไข่มดแดงนะ แต่ได้มาหน่อยเดียวเดี๋ยวสิ มาเฮ็ดก้อยไข่มดแดงให้พี่น้องๆนะเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะทุลักทุเลหลายๆครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งไข่มดแดงที่หามาได้ครับผม ส่วนมากมีแต่โตมันพี่น้องช่วงนี้บ่ทันได้มีไข่ เดี๋ยวเอาโตมันปล่อยก่อน เดี๋ยวมันก็ฟื้นพี่น้อง ได้บ่หลายครับผม ได้ไข่สามันน้อยๆ บ่หลายปานใดครับ แม่เปียงอ่อนๆ มึงพี่น้อง ซาวเราออกคือเอา ได้จักซ้อนหนึ่งนี่แหละ แต่ก็สิเฮ็ดกินอยู่ดอก ก็ไข่ก็บ่หลายครับ ประมาณ 2 ช้อน โอเคครับผม เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปก้อยไข่มดแดงกันเลยครับผม มาพี่น้อง ไก่ไข่มดแดงก็ได้ประมาณนี้ครับผม อ้ายชัดจะพามาก้อยไข่มดแดงครับผม อันดับแรกใส่ข้าวคั่วก่อนพี่น้อง นี่ครับผม ข้าวคั่วใส่ไปเลยช้อนหนึ่งเลย เอานัวๆไปพี่น้อง ข้าวคั่วครับผม ตามด้วยพริกป่นครับผม ใส่ไป ขาดบ่ได้คือแป้งนัวครับผม น้ำปลาใส่หน่อยนึงครับ เดี๋ยวต้องซิมก่อน นั่นแหละก็คนครับพี่น้อง คนหลายบ่ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวไข่มันแตก โอ้ย สุดท้ายด้วยบักนาวครับผม หอมหอมพี่น้อง หาเองกินเองพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็ใส่หอมผักชีกับนะครับ ที่ซอยไว้ คนครับพี่น้อง เฮ็ดสูตรแบบเดียวกันคือกับลาบหมูเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แข็งคักแข็งแน่ ปรุงรสสำเร็จแล้วพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง ไปกินกันเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีอีกรอบครับผม มาพ้อกับชัดวัยรุ่นทำกิน ชาแนล เช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็ได้ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆครับผม ก่อนอื่นที่เข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจช่องชัดวัยรุ่นทำกินนี่เด้อครับผม ฝากกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดติดตามครับผม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ครับผม มารับชม หาข้าวหาน้ำมากินกับชัดครับผม ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงต้องกินกับข้าวเหนียว จั่งค่อยแซ่บพี่น้อง บ่เว้าหลายพี่น้อง หิวแล้ว พู้นนะ กินกับบรรยากาศข้างบ้านเราพี่น้อง อาหารชั้นสูงพี่น้อง ไข่มดแดง แซ่บพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังเนาะ พาพี่พาน้องไปหาแหย่ไข่มดแดงมาก้อยไข่มดแดงให้พี่น้องได้เบิ่งครับ กินให้พ่อให้แม่ กินให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจช่องชัดวัยรุ่นทำกินให้เด้อครับผม ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปของชัดตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้อง ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าอ้ายชัดเว้าบ่สุภาพ กล้องบ่ชัดมัวหรือแบบใด อ้ายชัดกราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้ ณ โอกาสนี้ครับผม สำหรับคลิปหน้าจะมีโอกาสได้เฮ็ดคลิปอิหยังกะฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับผม มักกะไลค์ กะถืกใจแชร์ช่องชัดวัยรุ่นทำกินได้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ